อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่คาบเรียนของคุณ Kru Anwa อีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับและยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านที่อยู่ร่วมด้วยกับนักเรียนนะครับและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับวันนี้คุณครู นะครับมาสอนเรื่องอะไรให้ทุกคนดูในกระดาน นะให้ทุกคนคิดเร็ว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 คิดเร็ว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 ทุกคนคิดได้เลยนะครับทุกคนคิดได้เลย อย่าลืมนะครับก่อนเรียนครูย้ำเสมอว่านะนักเรียนต้องอ่านดูอาก่อนนะอ่านดูอาก่อนเรียนก่อนนะครับในคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะไม่ สอนอ่านดูอาแล้วนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการสอนเนี่ยจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้นักเรียนอ่านดูอาก่อนเรียนด้วยนะครับนะ ก่อนอ่านดูอาเนี่ยให้เรียนอ่านบิสมิลลาห์ด้วยนะครับอ่านตัสมียะห์ด้วยบิสมิลลาห์นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับอ่านเลยนะครับ นักเรียนตอนนี้นักเรียนดูในหน้าจอได้เลยนักเรียนดูในหน้าจอเลยนะครับนี่ ให้คิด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 นะใครมี EQ ดีนะ EQ คิดพยายามฝึก EQ ของเรานะครับ มีอะไรนะ มีสีเหลืองเหลืองนะวิบวับวิบวับวิบวับอยู่นะแล้วก็ มีคล้ายๆอะไรอ่ะที่อยู่ในวงกลมสีเหลืองนะครับแล้วข้างบนบอกชื่อวิชาด้วยนะข้างบนบอกชื่อวิชาว่า เป็นวิชาฟิกนะครับนี่เป็นวิชาฟิกเอ๊ะคืออะไรวิชาฟิกคืออะไรเกี่ยวกับอะไรนะจริงๆถ้านักเรียนนะ ถ้านักเรียนไม่ได้คิดมากนะฮะนักเรียนคิดแบบง่ายๆเลยนะนักเรียนลองย้อนดูนะครับก่อนหน้านี้คุณครูเคย สอนไปแล้วนะบางคนที่อะไรนะที่เข้าไปเรียนสอนออนไลน์สดๆในไลน์กลุ่มมันนั้นน่ะ นะในไลน์กลุ่มมันนั้นน่ะคุณครูได้มีโอกาสได้เข้าไปสอนสดนะครับแล้วก็ได้หลังจากสอนเสร็จเนี่ยนะได้มีคลิป ที่ว่าเป็นเพลงนะเป็นเพลงเกี่ยวกับ เรื่องนี้เนี่ยใครที่ไปท่องแล้วใครที่ไปดูแล้วใครที่เข้าไปเรียนออนไลน์ในวันนั้นแล้วนึกออกแน่นอนนะครับขอเฉลยแล้วนะครับวิชาฟิก นี้นะที่ทุกคนเห็นสีเหลืองๆวิบวับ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 มีเครื่องหมายคำถามต่างๆนะ ให้เราเนี่ย คิดนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะ ครูคิดว่าทุกคนได้เวลา บางคนคิดอยู่ในใจแล้วอยู่แล้วนะครับว่าจะตอบคุณครูอยากจะตอบแต่ว่าเสียดายจังเลยนะครับเพราะว่าในนี้เราไม่สามารถโต้ตอบได้นะครับเพราะเป็นวิดีโอนะครับแต่ว่าถ้าเราเรียนสดๆเนี่ยสามารถที่จะโต้ตอบได้น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ คุณครูก็จะได้นำ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คุณครูก็ได้นำเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะฮะในการสอนพวกเรา ผ่านวิดีโอแบบนี้นะครับแต่ถ้าคุณครูสอนสดคุณครูก็จะมีเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับ ในวันนี้ให้เราได้แค่นี้ก่อนนะครับได้แค่นี้ก่อน คือเรื่องอะไรเฉลยแล้วนะครับไม่รออีกแล้วนะเดี๋ยวก็จะเสียเวลาอีกเพราะคลิปวิดีโอเนี่ยสอนนานๆไม่ได้นะครับนะเฉลยก็คือ ทุกคนตั้งใจดูนะเต้นเต้นปุ๊บ บางคนบอกใช่ครับคุณครูผมคิดแล้วเมื่อกี้ใช่แน่เลย นี่ถูกต้องไหมครับทุกคนดูนี่ที่หน้าจอ คือนาญาซะนะสิ่งสกปรกนั่นเองที่เราเคยท่องโอ้ใช่แล้วครับคุณครู ผมท่องจำแล้ววันนั้นผมส่งชื่อไปให้ รายงานเรียบร้อยแล้ว ดีมากเลยนะครับมาชาอัลลอฮ์นะเก่งมากนะครับมาชาอัลลอฮ์ขอชื่นชมนะนักเรียนที่มีความพยายาม วันนี้คุณครูจะมาสอน นะจะมาสอนต่อ และจะมาอธิบาย เพิ่มเติมนะจากวันนั้นเพราะว่าบางคนนะอาจจะพลาดในการเรียนสดในวันนั้นด้วยนะวันนี้คุณครูนะถือโอกาสนี้ในการ นะครับอธิบายเพิ่มเติมให้กับพวกเรานะเพราะฉะนั้นแล้ว นายาซะก็คือสิ่งสกปรกท่องไว้เลยนายาซะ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 ฉันต้องจำนายาซะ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 สิ่งสกปรกนายาซะสิ่งสกปรกนายาซะสิ่งสกปรกจำแล้วนะครับ นี่นะครับ อ้อลืมบอกนะนี่บรรยากาศข้างหลังวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะบรรยากาศสดชื่นดีเรามาเรียนนอกห้อง นะ เรามาเรียนนอกห้องนะมาเรียนนอกห้องเรียนเลยวันนี้นะเรียนติด ริมชายอะไรอ่ะเขาเรียกชายเล นะครับ ข้างหลังอ่ะมีภูเขาสวย นะครับ ให้นึกว่าเราน่ะกำลังเรียนอยู่ตรงนั้นแล้วกันนะครับบรรยากาศดีๆนะครับนะอินชาอัลลอฮ์นะเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ โรคระบาดนี้หายไป หายไปจากดุนยานี้ในเร็วๆนี้นะครับหลังจากนั้นเราจะได้ มีเวลาในการ ทำความดีนะในการเรียนรู้ นะในการทำสิ่งต่างๆที่เกิดประโยชน์นะกับตัวเราเองแล้วก็เกิดประโยชน์กับสังคมแล้วก็นะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ อะไรนะเป็นสิ่งที่เราเนี่ย ทำเพื่อ นะ เพื่อศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาต่อไปด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้ว นะวันนี้เราเริ่มมาสู่เรา เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ เป็น เห็นไหม นาญาซะห์ที่เรา ท่องในวันนั้นน่ะนะ นาญาซะห์มี3ชนิด จำได้ไหมเอ่ยนาญาซะห์มี3ชนิดนักเรียนจำได้ไหมครับ ผมจำได้ครับครูหนูจำได้ค่ะคุณครู นะ นะ นาญาซะห์มี3ชนิดเรามาดูเลยชนิดที่1บางคนเนี่ยคิดในใจแล้วบางคนคิดตอบได้แล้วนะชนิดที่1คือ ชนิดที่1คือมุคอฟฟะฟะ มุคอฟฟะฟะ มุคอฟฟะฟะทุกคนจำไว้เลยมุคอฟฟะฟะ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 สิ่งสกปรกระดับเบาบางมุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบางชนิดที่1มุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบางชนิดที่1มุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบางชนิดที่1มุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบาง มุคอฟฟะฟะนะครับ มุคอฟฟะฟะ จำไว้เลยมุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบางนะครับ ต่อไปชนิดที่สอง นะมุตาวัสซิตะ มุตาวัสซิตะมุตาวัสซิตะท่องไว้เลยนะครับนักเรียนมุตาวัสซิตะ มุตาวัสซิตะ มุตาวัสซิตะสิ่งสกปรกระดับกลางสิ่งสกปรกระดับกลาง ชนิดที่สองมุตาวัสซิตะ มุตาวัสซิตะมุตาวัสซิตะสิ่งสกปรกระดับกลางสิ่งสกปรกระดับกลาง ต่อไปชนิดที่หนึ่งมุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบางชนิดที่สองมุตาวัสซิตะสิ่งสกปรกระดับกลางนะครับมาดู ข้อสุดท้าย ชนิดสุดท้ายชนิดที่สามนะมุกอลลาซะทุกคนต้องตามคุณครูเลยมุกอลลาซะ มุกอลลาซะมุกอลลาซะมุกอลลาซะสิ่งสกปรกระดับหนัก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  ตอนนี้ครบแล้วนะครับทั้ง3ชนิด ชนิดที่1คือมุคอฟฟะฟะ สกปรกระดับเบาบางชนิดที่2คือมุตะวัสซิตะสิ่งสกปรกระดับกลางชนิดที่3มุคอฟฟะฟะชนิดที่3มุกอลลาซะสิ่งสกปรกระดับหนัก นะครับจำไว้เลยนักเรียนหนึ่งคืออะไรนะหนึ่งคือมุคอฟฟะฟะหนึ่งคือมุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบางให้เราคิด ในสมองของเรานะในใจของเรานะจำไว้จำไว้สอง มุตาวัสซิตะสองจำไว้มุตาวัสซิตะสองจำไว้นะครับมุตาวัสซิตะสิ่งสกปรกระดับกลางสิ่งสกปรกระดับกลางสามมุกอลลาซะสามจำไว้เลยมุกอลลาซะสามมุกอลลาซะสิ่งสกปรกระดับหนักทั้งหมดมีอยู่3ชนิด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ชนิดที่หนึ่งทุกคนดูนี่ที่หน้าจอเลย นะครับทุกคนดูที่หน้าจอเลยนะครับ ชนิดที่หนึ่งเมื่อกี้อะไรเอ่ยชนิดที่หนึ่งก็คือ มุคอฟฟะฟะ ชนิดที่หนึ่งก็คือมุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบาง มุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบาง ติ้ง มีเด็ก นะ แล้วก็มี คล้ายๆอะไรนี่สีเหลืองๆคล้ายๆกับฉี่เป็นเด็กผู้ชายไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะ มุคอฟฟะฟะชนิดที่หนึ่งมุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบางก็คือปัสสาวะของเด็กชายนั่นเองนะเห็นไหมนี่นะเด็กชายปัสสาวะออกฉี่หมดแล้วนะออกปัสสาวะหมดแล้วปัสสาวะของเด็กชายที่อายุยังไม่ถึง2 ขวบ ปัสสาวะของเด็กชายอายุยังไม่ถึง2 ขวบไม่ได้กินและ ไม่ได้ดื่มนะไม่ได้กินไม่ได้ดื่มสิ่งใดเป็นอาหารเลยนอกจากอะไรครับนักเรียนอย่างเดียวที่เด็ก ผู้ชายคนนั้นกินก็คือ น้ำนม เขากินอย่างเดียวนะก็คือว่าดื่มน้ำนม นะครับ เขาไม่ได้กินหรือไม่ได้ดื่มสิ่งอื่นใดเลยนะนอกจากน้ำนมนะครับนอกจากน้ำนม เป็นอาหารนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะเด็กผู้ชายนะเด็กผู้ชายที่อายุไม่ถึง2 ขวบนะเด็กผู้ชายอายุไม่ถึง2 ขวบไม่ได้กินหรือไม่ได้ดื่มสิ่งใดเป็นอาหารเลยนอกจากน้ำนมนะ ฉี่ของเด็กผู้ชายคนนี้เรียกว่า ฉี่ของเด็กผู้ชายคนนี้นะอยู่ในระดับชนิดที่เบาบางเรียกว่ามุคอฟฟะฟะนั่นเอง นาจิสนี้นะสิ่งสกปรกนี้คือสิ่งสกปรกที่เบาบางนะคือสิ่งสกปรก นะที่เบาบางนะครับเป็นนาจิสชนิดที่หนึ่งนะนาจิสมุคอฟฟะฟะสิ่งสกปรกระดับเบาบางจำไว้นะครับนักเรียนนะเด็กผู้ชายนะเด็กผู้ชายอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับเด็กผู้ หญิงนะครับเด็กผู้ชายอย่างเดียวนะครับนะ ถ้าเด็กผู้หญิงจะไปอยู่ที่นาจิสอันดับต่อไปนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ สรุปนาจิสชนิดที่หนึ่งนะครับ ก็เป็น นะปัสสาวะของเด็กชายอายุไม่ถึง2ขวบนั่นเองนะแล้วเขาก็ไม่ได้กินไม่ได้ดื่มสิ่งอื่นใดเลยเป็นอาหารนอกจากน้ำนมนะนี่คือนาจิสมุคอฟฟะนาจิสชนิดที่หนึ่งต่อไป ดูที่หน้าจอที่กระพริบกระพริบกระพริบ นาจิสที่สองเมื่อกี้เราก็จำแล้วนะครับนาจิสที่สองก็คือ นะ มุตาวัสซิตะห์นั่นเองสิ่งสกปรกระดับกลางนะมุตาวัสซิตะห์สิ่งสกปรกระดับกลางนะครับนักเรียน ทุกคนดูนะครับ นะตั้งใจ อย่า เพิ่งไปทำสิ่งอื่นนะตอนนี้นะครับเห็นไหมบรรยากาศเรียนของเราก็น่าเรียนนะครับน่าเรียนมากๆเลยนะครับนะไม่รู้คุณครูเนี่ยพูดเองไปหรือเปล่านะครับนักเรียน ไม่รู้ว่าตอนนี้นอนอยู่หรือเปล่านะหรือทำอย่างอื่นอยู่ไหมมาอยู่กับตรงนี้ก่อนชนิดที่สองคืออะไรครับตอบคุณครูเร็ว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  ชนิดที่สองคือมุตาวัสซิ มุตาวัสซิมุตาวัสซิตอ ชนิดที่สองมุตาวัสซิตอสิ่งสกปรกระดับกลาง แวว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 มีอะไรบ้างนะสิ่งสกปรกระดับกลาง ปึ๊บ เห็นไหม นะเนี่ย มีสัญลักษณ์ผู้ชายกับผู้หญิง นะสัญลักษณ์ผู้ชายกับผู้หญิง เป็นปัสสาวะ ทั้งของผู้ชายทั้งของผู้หญิงเลยเต้งต่อไปเห็นไหมเนี่ย <coughs> รูปนี้มาอีกแล้ว <coughs> ทุกคนยิ้มออกเลย นะแอบขำแอบยิ้มอยู่อมยิ้ม เหมือนของใครนะ ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ นะ เห็นไหมเนี่ยเป็นอุจจาระ ทั้งของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย นะครับ เต็งต่อไปเป็น เลือดนะทั้งของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะต่อไปเต็งเป็นน้ำหนอง น้ำหนอง นะทั้งหมดเลยปัสสาวะอุจจาระเลือดน้ำหนองที่ออกจากร่างกายของคนเรานั้นนะเขาเรียกว่านาจิสมุตาวัสซิตอ นาจิสมุตาวัสซิตอจำไว้จำไว้จำไว้ นาจิสมุตาวัสซิตอนาจิสชนิดที่สองนะนาจิสมุตาวัสซิตอคือนาจิสระดับกลางนะฮะนาจิสระดับกลางนั่นเอง นะครับ นะครับต่อไป มีเยอะมากเลยนะครับ นาจิสระดับกลางมีเยอะที่สุด นะมีเยอะที่สุด ต่อไป นะปัสสาวะ อุจจาระ เนื้อสิงโตเกี่ยวอะไรเนื้อแมว เนื้อสุนัขจิ้งจอกเกี่ยวอะไรครับนักเรียน คุณครูกำลังจะบอกว่านะคุณครูกำลังจะบอกกับทุกคนว่า นะ ปัสสาวะ ของสัตว์ ทุกชนิดและอุจจาระของสัตว์ทุกชนิดที่ ไม่อนุญาตให้นำมารับประทานเป็นอาหารได้เนี่ยนะ นาจิสชนิดนี้ นะครับเขาเรียกว่า นะนาจิสมุตะวัสซิตอฮ์นั่นเองหรือแม้กระทั่งแต่เนื้อของสัตว์เหล่านี้ที่นักเรียนเห็นนะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเนื้อของสิงโต เนื้อของแมวนะครับเนื้อของสุนัขจิ้งจอก นะ และ นะมีสัตว์อีกหลายชนิดที่คุณครูไม่ได้เอ่ยนะ ไม่ได้เอ่ยขึ้นนะครับในตัวอย่าง ตอนนี้ในตัวอย่างที่นี่นะเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับที่คุณครูยกตัวอย่างนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งและมีอีกหลายชนิดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ให้นักเรียนรู้ว่านี่คือนะส่วนหนึ่งของนาจิสมุตะวัสซิตะห์นาจิสระดับกลางนั่นเองนะนี่เราจะเอาเนื้อสัตว์เหล่านี้มากินไม่ได้นะนักเรียนเนี่ยเอาไป กินแมวดีกว่าไปกินสิงโตดีกว่าไปกินสุนัขจิ้งจอกดีกว่า นะอันนี้ไม่ได้นับกับ สุนัขกับสุกรนะนักเรียนอันนั้นเป็นนาจิสระดับสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะไม่ได้นับสองอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้จะเป็นนาจิสระดับหนักเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้นะครับในข้อสุดท้ายกัน นะ เป้งนะ เวลาของการสอนเนื้อหาของคุณครูในวันนี้นะครับ นะก็ นะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะมีเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูที่หน้าจอทบทวนไป นะครับนี่นาจิสมุตะวัสซิตะห์ วันนี้เราจำแล้วได้แค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะคาบหน้านะ EP ต่อไปนะ EP หน้าอินชาอัลลอฮ์คุณครูเนี่ยนะจะต่อนะฮะจะต่อให้จบเนื้อหาของนาจิสมุตะวัสซิตะห์วันนี้นาจิสมุตะวัสซิตะห์นะเรายังอยู่ในข้อที่ 2.2 นะเรายังอยู่ในข้อที่ 2.2 นะครับเรายังอยู่ในข้อที่ 2.2 เรามีอีกประมาณ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 ข้ออีกอินชาอัลลอฮ์นะในคาบหน้าเนี่ยคุณครูจะพยายามให้เสร็จนะในวันนี้นะครับคุณครู นะครับก็ได้ นะมานำเสนอ นะเกี่ยวกับนาญาซะห์ก็คือสิ่งสกปรกนะสิ่งสกปรก นะ สิ่งสกปรกนะสิ่งสกปรกทั้งหมดมี3ชนิด วันนี้เราเรียนถึงชนิดที่2เราเรียนถึงชนิดที่2แล้วนะครับนักเรียนนะแล้วยังไม่หมดเลยนะยังไม่หมดทีนะครับชนิดที่2ยังมีตัวอย่างอีกเยอะเดี๋ยวคุณครูจะมายกตัวอย่างต่อนะครับหน้าอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้คุณครูนะมีคำถามนักเรียนนะ เต็ง นาญาซะห์ มีกี่ชนิด นักเรียนนาญาซะห์มีกี่ชนิด ชนิดที่หนึ่งเรียกว่าอะไร นะ บางคนตอบได้แล้ว ง่ายมากเลยครับคุณครูผมจำหมดแล้ว เก่งมากนะครับใครจำแล้วใครยังไม่จำก็พยายามนะพยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามท่องให้จำนะครับ ชนิดที่สองนะครับติ้งคืออะไร บางคนบอกผมจำหมดแล้วครับคุณครูถึงชนิดที่3แล้วนะมาชาอัลลอฮ์มากนะเพราะคุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนท่องไปแล้วนะก่อนที่คุณครูจะอธิบายนะเนื้อหาในวันนี้ นะครับ ก็ นะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ มีความ ได้รับความบารอกัตนะขอให้นักเรียนทุกคนเป็นลูกที่ซอเลห์และก็ซอลิฮะห์นะขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ มีสุขภาพนะ ร่างกายที่แข็งแรงและนะเช่นเดียวกับทุกคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับก็ นะ คุณครูนะขอจบการสอน นะวิชาฟิกนะเรื่องนาญาซะห์สิ่งสกปรกนะของ ตอนที่1 EP 1ในวันนี้นะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะเดี๋ยวเราค่อยต่อ ในคาบต่อไปนะใน EP ต่อไปให้จบ เรื่อง นาญาซะห์นะเรื่องสิ่งสกปรกและเรื่องอื่นๆอีกอินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็อย่าลืม นะอ่านดุอาหลังเรียนด้วยนะครับนักเรียนอ่านดุอาหลังเรียนด้วย ซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮ์ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์